น่าจะเป็นลายที่ยากที่สุดแล้วก็ใช้เวลาทำนานที่สุดแล้วครับตั้งแต่ผมทำมา ถ้ารวมกับที่ผมเตรียมไม้นี่ก็เกือบๆ4วันครับสำหรับเขียงลายนี้ ตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่ามันจะหนักขนาดนี้นะแต่แบบตัดไม้ไปเรื่อยๆนี่โอ้โหไม้ผมนี่เกือบหมด shop เลย แต่มันก็คุ้มนะครับเพราะว่าเห็นตอนเสร็จแล้วนี่โคตรฟินเลย เป็นเขียงลายไม้3มิติลายที่ 2 ที่ผมทำขึ้นมานะครับคือผมมาดูคลิปต่างชาติหลาย ๆ ช่องเลย นั่งดูเป็นวันๆเลย สุดท้ายก็ยังไม่รอดครับมีข้อผิดพลาดเหมือนเดิมครับไม้ที่ผมใช้ก็จะมีไม้วอลนัทไม้เมเปิลและก็ไม้เชอร์รี่ครับจะเป็นเขียงไม้ลายซิกแซกความยากก็จะเพิ่มขึ้นมาจากชิ้นก่อนหน้าประมาณ 30% ได้ครับขั้นตอนการทำก็จะใช้เวลาเพิ่มขึ้นมาเหมือนกันครับเช้าวันที่ 3 ผมก็จะเริ่มจากการเปลี่ยนใบเลื่อยก่อนเลยนะครับรอบนี้เป็นของฟอยนะครับใช้คู่กับโต๊ะเลื่อยดีวอลนี่ก็พลังเหลือๆเลยครับผมจะเลือกฟันที่หยาบนิดนึงนะเพราะว่าผ่าเสร็จเนี่ยยังไงผมก็ต้องเอาไปเก็บผิวด้วยเครื่องรีดไม้อยู่ดีคลิปนี้ผมตัดจาก footage ประมาณเกือบ2ชั่วโมงเลยนะครับให้เหลือ3นาทีมันอาจจะเร็วไปนิดนึงใจจริงก็อยากลงคลิปยาวๆเหมือนกันนะแต่กลัวคนดูเบื่อครับก็พยายามตัดไม่ให้มันเกิน3นาที ส่วนงานตัวนี้ผมใช้กาวใช้บอลไปเกือบ1ขวดเลยนะครับ และตัวผมเนี่ยก็ใช้พลังงานของตัวเองไปแทบจะหมดเกลี้ยงเลย แต่คือดีหน่อยครับเวลาไปอ่านคอมเมนต์จากพี่ๆนี่ก็เหมือนเป็นการชาร์จพลังอีกหนึ่งช่องทางเลยครับ มันเป็นอีกเหตุผลหนึ่งเลยนะครับที่ทำให้ผมขยันทำคลิป อารมณ์มันเหมือนมีคนชอบดูคลิปเราและแบบรอดูอย่างเงี้ยครับถึงช่องผมจะเป็นช่องเล็กๆแต่ผมก็พยายามจะผลิตคอนเทนต์หรือผลงานออกมาให้ดีที่สุดนะครับแต่บางครั้งอ่ะมันใช้เวลานานครับเพราะงานบางตัวผมเนี่ยนานจริงๆครับแล้วผมก็พยายามใช้เครื่องมือให้ถูกต้องเพื่อให้เพื่อนๆบางคนที่แบบชอบไอเดียหรืองานของผมเนี่ยสามารถเอาไปทำตามเองได้และคลิปที่เป็นการสร้างชิ้นงานจากเครื่องมือ2 3 4 ตัวอะไรเงี้ยผมมีทำไว้อยู่นะครับเพื่อนๆก็สามารถเลื่อนดูได้ครับจังหวะนี้แหละครับที่ผมวางไม้ผิดก็งงกับตัวเองเหมือนกันนะคือมั่นใจว่าทำการบ้านมาเยอะเดี๋ยวค่อยดูตอนจบครับว่ามันพลาดตรงไหนผมก็จะไล่ปรับหน้าด้วยเราเตอร์ครับและมีพี่ๆ 2-3 คนนะที่ถามผมมาว่าเครื่องมือของ DeWalt นี่ใช้งานหนักได้ไหมผมบอกในคลิปนี้เลยครับว่าสบายสบายเลยแต่ถ้าเป็นตัวไร้สายเนี่ยแนะนำให้ใช้เป็นแบตเตอรี่ของเฟกโวลนะจะได้แบบใช้ยาวๆเลยครับไม่ต้องมาสะดุดถอดแบตไปชาร์จไปเปลี่ยนอะไรบ่อยครับใน shop ของผมเนี่ยตัวที่ใช้งานหนักสุดเลยก็น่าจะเป็นโต๊ะเลื่อยแล้วก็เลื่อยองศาครับหนักทุกคลิปหนักทุกงานประกัน3ปีก็อัดยาวๆครับอย่าไปกลัวมันพังงานที่เสร็จแล้วก็จะได้ลายประมาณนี้เลยครับผมก็จะลงเป็น Alchemist Satin Wax เหมือนเดิมนะครับตัวนี้ก็เป็นเขียงลายซิกแซก3มิติเลเวลความยากก็ up ขึ้นมาจากตัวก่อนนิดหน่อยเพื่อนๆเห็นกันไหมครับว่ามันมี1จุดที่ผมวางไม้ผิดแต่ก็คือมันแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วครับจะตัดออกไซส์มันจะเล็กลงแล้วก็แอบเสียดายอยู่เหมือนกันครับเดี๋ยวถ้าลูกค้าไม่สะดวกรับผมจะเอามาลงให้พี่ๆจับจองกันใต้คลิปนี้นะครับแต่ผมต้องคุยกับลูกค้าก่อนนะครับงานก็จะประมาณนี้เลยครับก็เอาเรื่องอยู่ครับตัวนี้ถ้าพี่ๆสนใจอุปกรณ์หรือเครื่องมือตัวไหนหรือสงสัยในวิธีการทำจุดไหนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะหาพิกัดมาให้แล้วก็ไล่ตอบคอมเมนต์พี่ๆครับไว้เจอกันโปรเจกต์ถัดไปครับ